เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้ง ช่องครูโด่งcoinจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหรียญ หรือว่า หลายๆองค์ประกอบนะครับโดยครูโด่งก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากมายอะไรนักทุกวันนี้ก็ยังศึกษาหาความรู้ตามกลุ่มต่างๆตามเว็บไซต์ตามอะไรต่างๆนะครับแต่ก็พอเห็นเสร็จปุ๊บบางครั้งก็อาจจะตังหงิดตังหงิดในใจอยู่หน่อยเอ๊ะใช่หรือไม่แต่เราก็ไม่ได้ทักท้วงนะครับเพราะว่าการที่ครูโด่งจะพูดไปนั้นครูโด่งต้องมีข้อมูลที่แน่นจริงๆคลิปนี้ EP นี้ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับพ.ศ.ที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยจากที่ครูโด่งบอกนะครับตอนนี้กระโดดขึ้นมา สูงหลายเท่าตัวเลยนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 เหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับมี ราคาเกินหน้าเหรียญหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับเหรียญนี้จำนวนการผลิตมานะครับก็คืออยู่ที่ 980,000 เหรียญนะครับได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นตามลำดับเลยนะครับแล้วก็ จากสมัยก่อนที่ เนี่ยครูโด่งทำคลิปมาอยู่ประมาณ3คลิปแล้วแจ้งถึงความก้าวหน้าของเหรียญนี้นะครับช่วงที่ครูโด่งทำก็ ราคาไม่สูงตอนนี้ที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มของนักสะสมนะครับแล้วเริ่มจะจับต้องไม่ได้แล้วเนี่ยค่าไฟ สูงขึ้น เหรียญนี้สูงกว่านะครับแล้วก็แรงมากกว่าคนตามเก็บกันเยอะมากขึ้นจากสมัยก่อนครูโด่งรับซื้ออยู่ที่70 บาทถึง90 บาทนะครับตอนนี้คนที่เสนอมาก็100บ้าง110 บาทบ้าง ครูโด่งยังไม่รับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีสัก90 บาท ก็ยังรับอยู่อันนี้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับเหรียญปี 41 ที่ครูโด่งเห็นขายในกลุ่มนักสะสมปัจจุบันนะครับแต่ว่าเหรียญอาจจะ สภาพดีหน่อย ลองดูนะครับนี่คือเหรียญปี 2541 ที่มีการเสนอขายกันเหรียญผ่านการใช้นะครับในราคา300 บาท 300 บาทเลยนะครับถือว่าสูงมากๆเลยแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นอีกวันนี้ครูโด่งนำข้อมูลเหรียญที่มีการซื้อขายกันจริงในกลุ่มของนักสะสมนำมาแบ่งปันให้ดูให้เห็นนะครับว่า เหรียญที่ครูโด่งนำมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์มาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮ้ยเก็บได้เก็บนะสะสมได้สะสมนะ เหรียญพวกนี้มีราคาซื้อขายกันจริงแล้วสูงขึ้นด้วย ปี 2541 ตอนนี้สูงกระโดดขึ้นมา300 บาทแล้วสำหรับเหรียญสภาพสวยหน่อยนะครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็การสะสมเหรียญสะสมธนบัตรครูโด่งพูดเสมอว่าเป็นอีกหนึ่งการออมนะครับเพราะว่าตอนนี้เงินดิจิตอล มาใช้แทนเงินที่จับต้องที่เป็นวัตถุแบบนี้เยอะมากขึ้นแล้วก็อีกหน่อยพอ เงินดิจิตอลเข้ามาทดแทนได้เต็มที่เหรียญที่เราใช้กันอยู่น้อยลงน้อยลง เหรียญทั้งหมดจะกลายเป็นของโบราณทันที สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.